แทมแทมแทม สวัสดีครับผม ผู้สาวส่ำน้อย วันนี้นะครับผมจะพามาดูตะเว็นตกดิน โอ้ย ตะเว็นตกดินครับผม ที่บ้านผมจะเรียกตะเว็นนะครับ โอ้ย มันเป็นเอกลักษณ์ของผมครับ เก๊กหล่อ หล่อไม่หล่อก็ต้องหล่อครับผม นี่ พกความมั่นใจใส่กระเป๋าไว้เต็มร้อย ดึกใส่มาเลยครับ นั่นล่ะเทคนิคของผมนะครับเนาะ น้ำตาจะไหลครับผม โอ้ เหลี่ยมตาครับผม เหลี่ยมตาครับผม น้ำตาจะไหลครับผม นี่ มาตั้งกล้องเบิ่งตะเว็นตกดินเหมือนกันนะเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆ นะครับเนาะ หมู่เจ้าบ่เคยเห็นดอก จ๊ะเอ๋ผู้สาวส่ำน้อย นี่ครับผม โอ้ นี่อยู่ที่นี่เขาจะเรียกว่าหนองสิงมองนะ <laughs> ถ้าภาษาแถวภาษากลางครับผม ปกติผมจะพูดภาษาฝรั่งนะครับผม ดื้อ หน้าไม่ให้แต่ใจไม่ยอมครับผม เก๊กหล่อขอออกโทรทัศน์จักหน่อยนะครับเนาะ แล้วหมู่เจ้าก็ว่าหมู่เจ้าหล่อเนาะ โอเคครับผม โอ้ ตะเว็นค่ำลง มือจักธงละย่างละบาด บุ้ย เป็นไดครับเสียง แต่ก่อนผมจะบอกว่าอยากเว้านะครับเนาะ แต่ก่อนผมเป็นยามอยู่แกรมมี่นะครับผม เป็นยามครับผม <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล โอเคนะครับเนาะ แต่งตัวหล่อๆ มาหาหนูจักเบิกจักมื้อกันเนาะ เนาะ เบอร์เดย์ครับ รถธรรมดาเด้ เสียดีเซลเด้ ก๊อปเกรดเอครับผม เป็นไงครับ เฮ้ย มืดอื้อทื่อครับ มันเริ่มตกดินแล้วครับผม ตะเว็นตกดินนะครับ นะจ๊ะผู้สาวส่ำน้อย อ้าย นะครับ เบิ่งจักหน่อยเนาะ บรรยากาศแบบนี้บ่ได้พ้อง่ายๆ เด้อครับ พวกอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระทึก โอ้ บ่แม่นที่ระลึกครับผม โอ้ เลี่ยมตาครับผม ซื้อเหล้าขาวมาเปย์ครับเนาะ โอ้ เอาของมาแก้มเนาะ โอ้ย แซ่บนะครับเนาะ โบกใหญ่ๆ เนาะ เตรียมผงแก้มครับเนาะ อ๋อ นะครับ ตะเว็นเริ่มตกดินแล้วเด้อนี่ เวลากันก็ โอ้ จักหน่อยก็ไปพูดพร่ำทำเพลงนะครับ น้ำเป็นการเสียนาฬิกา โอ้ มันเสียเวลา ผมต้องฟ้าวไปให้เหยื่อหนูนะครับเนาะ เว้ย เจ้าของฟาร์มหนูได้ดี ผู้สาวส่ำน้อย <laughs> โอ้ย น้ำตาจะไหล โอเคนะครับผม สวัสดีครับ จ๊ะเอ๋